สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อแก๊งนินจานอกรีตใช้คาถาศาสตร์มืดบงการฉลามยักษ์ให้เขมือบชาวบ้าน ชาวบ้านจึงต้องไปขอร้องให้นินจาอีกกลุ่มมาช่วยสู้ การปะทะระหว่างนินจากับฉลามจึงอุบัติขึ้นกับ Ninja vs Shark เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณหมู่บ้านโอซึกิเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ แต่ทะเลแถวหมู่บ้านเต็มไปด้วยไข่มุกหายาก เป็นขุมทรัพย์ธรรมชาติที่ใครๆก็อยากได้ พวกโคมาชูกลุ่มนินจานอกรีตบุกมาที่หมู่บ้าน พวกมันปล้นฆ่าและบังคับให้ชาวบ้านเก็บไข่มุกมาให้ มิซึจิหัวหน้าโคมาชูมาจากกลุ่มนินจาที่ใช้คาถาลับบงการความคิดฉลามได้ แถมเขายังมีคาถาสลับร่างมิซึจิจับหนุ่มหล่อในหมู่บ้านและทำการสลับร่างย้ายไปอยู่ในชายคนนี้เพื่อกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง หนุ่มสาวในหมู่บ้านโดนจับไปเป็นจำนวนมาก ถ้างมไข่มุกส่งให้มันไม่ได้ ชาวบ้านที่ออกเรือหาปลาก็จะโดนฉลามกัดขย้ำจนกลายเป็นศพลอยมาเกยตื้น ผู้ใหญ่บ้านทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว โดยเมื่อไม่นานมานี้มีนินจามาอาศัยอยู่ที่วัดร้างไม่ไกลจากหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านจึงเดินทางไปขอร้องให้นินจาช่วย นินจาคนนี้ชื่อโคทาโร่ ถ้าโคทาโร่กำจัดพวกโคมาชูได้ ผู้ใหญ่บ้านจะมอบไข่มุกให้เป็นจำนวนมาก โดยโคทาโร่เดินทางมาถึงหมู่บ้านปุ๊บ ก็เจอกลุ่มชายหื่นกำลังจะทำร้ายผู้หญิงคนนี้ โคทาโร่จึงเหวี่ยงหมัดตะบันหน้าจนพวกหื่นเลือดกำเดาพุ่ง นี่ผู้ใหญ่บ้านปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยโดยผู้ใหญ่บอกว่าเธอคนนี้ชื่อซาโยะเป็นตัวกาลากินีในหมู่บ้าน แค่เธอมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านก็เป็นเสนียดมากพอแล้ว ผู้ใหญ่พยายามตัดบทพูด เขาให้โคทาโร่ไปพักที่บ้านชิซุเกะ อาหารที่ชิซุเกะทำมาให้ไม่มีสัตว์ทะเลเลยสักนิด เพราะมีฉลามออกอาละวาด ชาวบ้านจึงไม่กล้าออกเรือหาปลากันแล้ว โดยโคทาโร่ก็ถามถึงเหตุผลว่าทำไมชาวบ้านจึงจงเกลียดจงชังซาโยะขนาดนี้ จิซุเกะจึงบอกว่าพ่อของซาโยะเป็นพี่ชายผู้ใหญ่บ้านและเป็นคนต่ำช้ามาก พอเมาแล้วก็ทำร้ายซาโยะกับแม่ จนในที่สุดก็พลั้งมือฆ่าแม่ มันทำให้ซาโยะโกรธมาก เธอจึงตัดสินใจฆ่าพ่อ แต่คนในหมู่บ้านไม่มีใครเชื่อคำพูดซาโยะ ทุกคนคิดว่าซาโยะฆ่าทั้งพ่อและแม่ด้วย ทุกคนจึงเกลียดชังเธอตั้งแต่ตอนนั้น ซาโยะมีเพียงชิซุเกะเท่านั้นที่คอยอยู่เคียงข้าง วันต่อมาในขณะที่ซาโยะกำลังดำน้ำหาหอยอยู่นั้น โคทาโร่ก็คอยสอดส่องดูรอบๆ เพราะเจ้าฉลามมันอาจจะโผล่มาเมื่อใดก็ได้ ทันใดนั้นเสียงสวดลึกลับก็ดังขึ้น พริบตาเดียวฉลามยักษ์ก็ทะลวงขึ้นมาจากน้ำ มันพุ่งกัดขย้ำซาโยะ โคทาโร่จึงรีบลงไปช่วย โคทาโร่ตวัดดาบโจมตี สู้กันในน้ำยังไงก็เสียเปรียบฉลามยักษ์ แต่โคทาโร่เป็นนินจาที่เก่งกาจมาก เขาเหวี่ยงดาบโจมตีฉลามจนมันว่ายหนีไปแล้ว มิซึจิที่บงการฉลามอยู่ถึงกับอึ้งที่ฉลามของเขาเป็นฝ่ายแพ้ แต่หลังจากไล่ฉลามไปไม่นานนัก เธอคนนี้ก็โผล่มา เธอคือคิคุมะ เธอมาจากหมู่บ้านเดียวกับโคทาโร่ และเธอมาเพื่อตามล่าเขา คิคุมะเป็นนินจาผู้ใช้คาถาลม เธอประสานอินและปล่อยคาถาวายุโจมตีโคทาโร่ คิคุมะกำลังจะฆ่าโคทาโร่ แต่ซาโยะก็เข้ามาขวางไว้ โดยคิคุมะดูเหมือนเธอจะฉุดคิดอะไรขึ้นมาได้ เธอจึงหยุดต่อสู้และเดินจากไปซะงั้น คิคุมะเดินทางมาหาพวกโคมะชู เธอต้องการตัวโคทาโร่ และโคมะชูก็ต้องการหมู่บ้านโอซึกิเพื่อรีดไถเอาไข่มุก ผลประโยชน์ของทั้งคู่ไปด้วยกันได้ ทั้งคู่จึงร่วมมือกันแล้ว วันต่อมาโคทาโร่ก็บอกเหตุผลที่เขาโดนคิคุมะตามล่า ในตอนที่โคทาโร่ยังเป็นนินจาอยู่ในหมู่บ้าน คิคุมะแอบรักโคทาโร่ เธอตั้งใจจะแต่งงานกับเขา แต่เรดะยูพี่ชายของโคทาโร่ไม่เห็นด้วย ใครจะแต่งกับใคร หัวหน้าหมู่บ้านเป็นคนตัดสิน จะมาแต่งงานกันเองไม่ได้ มันทำให้คิคุมะโกรธมาก เธอจึงไปพูดยั่วยุหัวหน้าหมู่บ้าน บอกว่าเรดะยูคิดจะก่อกบฏและยึดอำนาจ เมื่อได้ยินดังนั้น หัวหน้าหมู่บ้านจึงส่งนินจาไปสังหารเรดะยู โคทาโร่ที่เห็นพี่ชายตนเองโดนฆ่า จึงโกรธแค้น เขาสังหารหัวหน้าหมู่บ้านและนินจาเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้โคทาโร่จึงหนีออกจากหมู่บ้าน และโดนคิคุมะตามล่า ในเมื่อคิคุมะตามมาทันแล้ว โคทาโร่จึงอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ เขาทิ้งพวกชิซึเกะแล้วเดินทางออกไปจากหมู่บ้าน แต่หลังจากโคทาโร่จากไปไม่นานนัก พวกชาวบ้านก็แห่กันมาจับตัวซาโยะ เพราะโคมะชูส่งจดหมายมาบอกว่า ถ้ายอมจับซาโยะไปบูชายัญละก็ โคมะชูจะเลิกยุ่งกับหมู่บ้าน มิซึจิทำการสะกดจิตซาโยะและบงการให้เธอเดินลงไปในทะเล เพื่อใช้เธอเป็นเหยื่อฉลามยักษ์ ฉลามยักษ์ว่ายวนรอบตัวซาโยะ ทันใดนั้นชิซุเกะก็โผล่มาช่วย แต่เขาเป็นแค่ชาวบ้าน ไม่มีทางเอาชนะโคมะชูได้ ชิซุเกะโดนกระทืบจนลงไปนอนคุยกับรากมะพร้าว แต่แล้วทันใดนั้นโคทาโร่ก็โผล่มาช่วย โคทาโร่จะกำจัดพวกโคมะชูให้ เขาบอกให้ชิซุเกะรีบไปช่วยซาโยะเร็วเข้า โคทาโร่เป็นนินจาที่แข็งแกร่งมาก เขาฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น หลังจากหนีออกจากหมู่บ้าน เขาก็หลบหนีและต่อสู้มาทั้งชีวิต พวกโคมะชูไม่ต่างจากเด็กน้อย เมื่ออยู่ต่อหน้าโคทาโร่ พวกมันโดนเขาสังหารจนหมดเกลี้ยง เหลือเพียงมิซึจิคนเดียวแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นไปตามแผนของคิคุมะ ในที่สุดเธอก็ล่อโคทาโร่ออกมาได้ ทางด้านชิซุเกะเขาก็เข้าปะทะกับมิซึจิ การที่ชิซุเกะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดานั้นทำให้มิซึจิประมาทในการต่อสู้ ชิซุเกะจึงใช้โอกาสนี้โจมตีระยะประชิด จนในที่สุดเขาก็สังหารมิซึจิหัวหน้าของโคมะชูได้ ทางด้านโคทาโร่เขาก็ใช้คาถานินจาภูเขาไฟปะทุอัดใส่คิคุมะจนเธอแหลกเป็นชิ้นๆ อีกด้านหนึ่งชิซุเกะกำลังต่อสู้กับฉลามยักษ์เพื่อปกป้องซาโยะ โดยโคทาโร่ก็ตามมาช่วย ฉลามยักษ์พุ่งกัดขย่ำโคทาโร่ฉุดกระชากเขาลงไปใต้ทะเลลึก โคทาโร่เหวี่ยงดาบกระหน่ำแทงฉลามยักษ์ก่อนจะทะยานขึ้นจากน้ำแล้วตวัดดาบปลิดชีพจนฉลามยักษ์ตุยขาที่ ในที่สุดก็กำจัดพวกโคมาชูและช่วยหมู่บ้านเอาไว้ได้ แต่แล้วทันใดนั้นเสียงสวดของมิซึจิก็ดังขึ้น มันยังไม่ตุยอีกหรือเนี่ย มิซึจิทำการสะกดจิตซาโยะและสั่งให้เธอกระตืบชิซึเกะกับโคทาโร่ หลังจากนั้นก็อัญเชิญโคตรฉลามยักษ์ออกมาสู้ ผมว่ามันตัวใหญ่พอๆกับเมกาโลดอนเลยนะเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้นมันยังดำดินได้ ฉลามยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น และไล่เขมือบพวกโคทาโร่อย่างบ้าคลั่ง มิซึจิบงการฉลามยักษ์ให้เขมือบชิซึเกะกับซาโยะเข้าไปแล้ว แต่โคทาโร่ไม่ยอมแพ้ เขาใช้คาถานินจาลับคมดาบภูเขาไฟปะทุ แล้วตวัดดาบเฉาะพุงเจ้าฉลามยักษ์จนมันตุยขาที่ และช่วยชีวิตชิซุเกะกับซาโยะเอาไว้ได้ หลังจากเหตุการณ์นี้ชิซุเกะกับซาโยะก็ตัดสินใจเดินทางออกไปจากหมู่บ้าน พวกเขาชวนโคทาโร่ไปด้วย แต่โคทาโร่เป็นนินจาไม่อาจใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้ พวกซาโยะอาจเจออันตรายไปด้วย พวกเขาจึงบอกลากัน และหวังว่าสักวันจะได้เจอกันอีกในวันข้างหน้า ก็จบกันไปแล้วครับกับ Ninja vs Shark เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ แต่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย